โอ้โหยิงใหญ่เลยเว้ย ใส่รัว ใส่นัวรัวไม่ยั้ง โอ้ย หน่วยแพทย์มาแล้ว มันอยู่ไม่นิ่งเลยเว้ย หน่วยแพทย์มาแล้วไปไหนแล้วผู้บาดเจ็บ โอ้ยโอ้ยระเบิดลง โอ้ยิงกันอย่างดูเดือด โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนยิง โอ้โหวิ่งเลย ต่อซึกวูบ โอ้โหคนตายเป็นเบอร์อ้า ว่าไงเพื่อน ไปบุกเข้าไป อุ้ย อะไรวะ ไป ไปไปไป โอ้ยคนโดนยิง แพทย์สนามมาแล้ว โอ้โห ปังเดียวจอดเลย โอ้ยยิงไม่โดน โอ้ระเบิดระเบิด โอ้ยหนึ่งคิวเฮ้ยคิวเฮ้ย โอ้2 คิว ลุยเข้าไป นี่มันทีมอะไรมันเนี่ย ข้างเดียวกันเนี่ยวะ ไปไปไป ไปมาขุดรูอะไรมัน โอ้ขุดหลุม เจอบ่อน้ำมันเลย ไปไปโอ้ย ผมถูกยิง โอ้ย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  โอ้โห หน้ามืดเลย วิงเวียนศีรษะ โอ้โห